อุ้ย เอา เอา ได้บ่น้อ เอา มาแล้ว
ขึ้นไง พอบ่
อยู่บ่ อยู่บ่
ตัวใหญ่
อยู่บ่ นั่น ได้เรื่อง พี่น้องมาหลบฮ่มล่ะ บาดนี้ โอ้ เคาะกระป๋องถ่าล่ะ ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มันสมาแดดแท้เด้ เคาะกระป๋องถ่าแล้ว ย่างไวแท้จาน ถ่าแน่ ถ่าแน่ โอ้ย ไป โอ้ เคาะกระป๋องถ่า หมานเพิ่นว่าบ่ ไป ชมกันพี่น้อง เรียวๆ ไปเลย เบ็ด 10 หลัง ไป มาเบิ่งกันครับพี่น้อง ใจเย็นๆ ใส่คันแรกอยู่ไส บ่จื่อได้ข่อย ใส่จาน เป็นได อ้าว ถืกนี่ว่า อ้าว หนึ่งตัว
โอ้ โอ้
โอ้ย ปลาทันได้ใหญ่เนาะ นี่ครับ ปลาดุกนาพี่น้อง นะ นี่เฮาใส่ไว้ในทุ่งนานี่ ตัวแรกมาแล้ว ลุ้นตัวต่อไปครับ ปลาทันได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง หัวลมทันได้อวย ไป ไปต่อเฮา กู้เลยบ่ เออ ไป ลุ้นกันเบิ่งสิได้จักโต ไป เอาอีกแล้วบ่ ไป เดี๋ยว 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 เฮ้ย แม่นบ่ หัว โอ้ สมคุยอีดอกวะ เออ ตัวที่สอง โอ้ หมานเว้ย จานนี่แน่นอนเว้ย นาเพิ่นปลาดุกหลายคัก เออ ใส่ เป็นได เอา บ่ถืกบ่ อ่ะ สามหลังล่ะครับ เป็นไดจาน ถืกอยู่บ่ ใส่ โอ้ เอ้ย ดิ้นเดียวๆ เลย ได้การ ได้การ สี่หลัง สามโตล่ะ ปลาดุกนาครับพี่น้อง
กินเลิก
กินเลิกบ่ อ่ะ สามตัวครับ ใส่เบ็ดในไหนาครับพี่น้อง นี่ น้าจานมาเล่นนำเราอยู่นา กินข้าวเที่ยงกันแล้วจักหน่อย ไป ไปต่อเฮา เอาอยู่บ่ อู้ ตัวใหญ่เว้ย นี่ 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 เดี๋ยว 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 อุ้ย เบิ่งมันดึงคันพุ้น ได้การ ได้การ เดี๋ยว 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 มันสิหลุด มันสิหลุด ของเด้อนั่น ปลด ปลด เอ้ย นี่แจ๋ว อู้ ตัวใหญ่ว่ะตัวนี้ สวยงามเลย โอ้ แฮงดีว่ะ คันเบ็ดดึงๆ ห้วย ยามมันสิได้มาหาอยู่เรื่อยเด้แนวนี่ เออ โอ้ ขี้กระเดือนยังคาปากอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย เก็บเบ็ดเลยว่ะ โอ้ อาจารย์นี่มีของดีเด้นี่ ไปต่ออีกเฮา จักคันล่ะอาจารย์ อุ้ย อุ้ย อยู่บ่ อยู่บ่ นั่น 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 เดี๋ยว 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 นี่ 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 อู้ มาอีกแล้วครับ ห้าโตแล้วเว้ย โอ้ ได้การ ได้การ เอาใส่ฮอดใส่จาน ฮอดพุ้นบ่ ห้าตัวเลยครับนี่ โอ้ เกือบหลุด บ่หลุดดอกเนาะ
บ่อยู่
เออ
กินเลย
ขี้กระเดือนเกลี้ยงเลยเว้ยตัวนี้ ห้วย หัวมันถืกแล้วบ่ตัวนี้ก็ได้นี่
เอาใส่บ่
ใส่ เดี๋ยว สายมันคือเอียงๆ วะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ของเนาะ
ของบ่ นี่เด้ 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 เอา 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 ดึงหญ้าก่อน ดึงหญ้าก่อน มันสิหลุด อุ้ย เดี๋ยว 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 เอา มาแล้วนี่ พร้อมหญ้า ดึงไปของพี่น้องเอ้ย เกือบหลุดนี่ โอ้ หลายคักเว้ย ปลานาเจ้านะ ได้การ ได้การ เอา ปิ้งกินแซ่บๆ เนาะ เนาะ โอ้ย นี่ พี่แต่โตทันได้ใหญ่ปานใดวะ ที่ว่าปลาดุกนาก็ส่ำนี่แหละครับพี่น้องนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกโต เบ็ด 10 หลัง 10 หลัง คือจักหลัง ถืกบ่ ฮะ ห่วย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย นี่บ่ดิ้นอยู่หั่นบ่
ของบ่
ของบ่ ปลดเอา ปลดเอา เออ เออ ดึงหญ้าออกก่อน เออ เออ นั่นละ นั่นละ อ้าว สวยงามเลยครับนี่ แจ่มเว้ย เจ็ดโต ได้การ ได้การ นี่ ใส่ส่ำนี่พอดีปิ้งเนาะ แต่ว่าหัวลมออกนี่สิคักอยู่ดอก ใส่ ใส่ ใส่อีก ห้วย ถืกก็เอาติล่ะ นี่ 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 ย่างไปใส่ละบัดนี้ พ่อใหญ่อันนี้ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ สุดท้ายแล้วบ่นี่ มันมีอีกคันหนึ่งบ่อยู่หั่น ใส่ ตัวนั้นบ่ถืก โอ้ เอาคันนี่ เดี๋ยว นี่ เห็นบ่ครับนี่ นี่ ปลาดุกนาพี่น้อง ได้การเลย
เจ็ดแปดตัว
ได้จักตัว
เจ็ด ห้า หก ตัว เจ็ด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง นี่ เจ็ดโต เบิดแล้วบ่เบ็ด
เบิด
ไป เฮาหากินข้าวป่าบัดนี้ หมานอยู่ครับพี่น้อง นี่ นี่ ปลาดุกนาเจ็ดโตครับ ใส่น้ำเนาะ เบิ่ง เอาน้ำใส่มันก่อน พอสิหลุดมือไปเบิดซะละครับพี่น้องเอ้ย ไป เฮาสิย่างขึ้นเมือเถียงพุ้นเด้อพี่น้อง ไปกินปิ้งปลาแซ่บๆ กัน ไป